เริ่ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันมันอยู่หัวใช่ไหมลูกเออไปด้วยกันถ้าล่วงมาเริ่มใหม่ทั้งคู่เลยมาเร็วถอยมา ถอยมา ถึงไหมอะลูกถึงไหม ให้ไหมให้ไหม ให้เนาะเอาพี่ฟอสไปแล้วผ่านมาขานกลับมากลับมากลับมาเอาสีแดงกันใหม่ต่อไปเป็นเป็นไหล่ครับเป็นไหล่ เป็นไหล่เป็นไหล่เป็นไหล่ ไหล่ ไหล่ เออทำไมมันดูเล่นยากครับไปครับไหล่ไหล่ ถึงไหมถึงไหม โอเค ต่อไปเป็นหลังครับหลังหลัง ใช่ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหลัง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  เออก็คือ กลับมา เตะกลวยทุกอันที่วางอยู่กลับมาใหม่ หลังหลังหลัง ไป จริงมันยากมากนะคะเพราะว่ามันต้องแบบทั้งประคองแล้วก็ต้องใช้การเดาะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ กลับมาฟอสบุ๊คสู้เขา นี่สุดท้ายครับ ถึงไหม โอเค อันที่สองครับ
เก่งมาก
โยนห่วงครับ อุ้ยใกล้ใกล้มากใกล้มาก อุ้ย ใกล้มาก
อันนี้ไม่เหมือนไม่แข่งนะแต่มันมีความแข่งกันอยู่ในเปลย
เออคุณยังไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง มันพลาดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
อ่ะ ถือว่าขอแค่สองในสิบก็ได้
รักพี่มินนะ จะได้ไหมอะสองในสิบอะ
บุ๊ก พี่ขอสักอัน อันเดียว อันเดียวก็ได้ ฟอสความหวังอยู่ที่ฟอสแล้ว โอเคและทั้งหมดที่เห็นคือการซ้อมนะคะมาเอาจริงเอาจริงละเอาจริง
เธอโยนเบาๆหน่อยก็ได้เธอ
ทุกคนหายใจได้นะ
ลุ้นไง
ไม่ทุกคนช่วยทุกคนช่วยลุ้นอยู่ครับ
ทำได้แล้ว
เหมือนเกมงานวัด
ใช่ใช่เพราะนี่เราจำลองมาค่ะ
ใส่แว่นไหม
แรงเกิน อันนี้เข้าแน่นอนฮะ
เผื่อตาเอียง น่ะ ต้องโยน
หรือเราเราคิดเยอะไปวะ
ฟอสเบาหน่อยลูก กะชิว
เหมือนเราได้เหรียญโอลิมปิกอะตอนเนี้ย เชื่อไหมมันจะได้รัวๆละสี่อันสุดท้าย อ๋อห้าอันสุดท้าย
เลย เลย โอ้
ไม่ลงจริงๆนะ
ฟอสได้โยนเบาๆหน่อย เอาเข้าไป
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ได้สี่อันแล้วค่ะ โอเคจริงๆ
อ่า
เป็นคนนะคะ
เป็นคนนะครับ เอาบุ๊กก่อนนะ
เราสามารถพูดชื่อคนอื่นได้โดยที่ห้ามพูดชื่อโอเค
ใช่ ใช่ใช่
แต่ได้พยางค์เดียวนะ
โอเค
เออ
โอเค เริ่ม
รุ่น
ใหม่
น้อง
ใน
G
M
M
ใกล้ เออ
อันนี้คือถูกแต่ประเด็นคือเมื่อกี้ใกล้แล้วจะตอบว่าอะไร
เพลงใกล้
ใกล้เกินอ๋อ
อะ ดูมีความหวังไหมคะ
บุ๊ก
โอ้บุ๊ก
อาจจะเป็นผมเองที่เป็นจุดอ่อน
ทำไม ไม่อันนี้คือตัวอย่างเพื่อทำให้ว่ามันดูยากจริงๆแล้วซิงกันอยู่แล้วกันนะคะพี่พีพีพี่ออยพี่อิงพี่ออกโอเคถ้าพร้อมแล้วหมวดคือสถานที่สำคัญในโลกนี้นะ
อ่า
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วสองนาทีนะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้โห
นี่มันนับเป็นพยางค์ไปแล้วนะลูกหูเนี่ยอ่ะเริ่ม
อืม
ทะ
ฮะอะไรวะ
ทะ
ฮะ
อะไรนะต่อทะ
ทะเล
หรือเราเริ่มใหม่ก็ได้นะเริ่มใหม่ก็ได้
อ่าฟอนเริ่มมาฟอนเริ่ม
ซีเหรอ
อ๋อ
อ่าฟอนเริ่ม
ลูกเร็วเวลามันเดินไม่เอาท่าช่วยสิ
ไม่ไม่ท่าไม่ท่าต้องต่อต้องต่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไปพยายาม
พอ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้จะเป็นการซ้อมนะคะ
อ๋อห้ามทำท่าด้วย
ห้ามทำท่าเพราะเวลามันมันมัน
อ่า
อ๋อห้าม
มีจริง
เอา
ทำท่า
เดี๋ยวเราเริ่มเวลาใหม่ให้โอเคนะคะ
ขอไปขอเวลาใหม่ได้ไหมครับ
เมื่อกี้มันแค่ซ้อมนะโอเคนะ
อันนี้แค่ซ้อมครับอันนี้แค่ซ้อมครับ
โอเคโอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
อ่ะฟอนเริ่มก่อน
อะไรอ่ะ
เปลี่ยนไหมหรือจะเปลี่ยนไหม
สูง
พีพีระมิดพีระมิด
เออ
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ฮอตฮอต
ฮอต
ทะเลเหรอ
มาก
มาก
ซาฮาราทะเลทราย
ไม่ เออ
ฮาวายอะไร
เอ้ยอะไรเนาะ
อะไรก็ได้พูดเลยพูดเลย
ฮา
โอ้
ไม่ได้ ตอบไม่ได้
อ่าอันนี้ได้อันนี้ได้ ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ
ฟูจิเหรออะไร
ซิ
ฟูจิถูกค่ะฟูจิถูกค่ะ
ฮะ โอ้ยเหนื่อย อ่ะอันนี้คือที่ไหนเนี่ย อ๋อ
จะได้ไหมวันเนี้ย
คัน
เกาหลี
มึงว่าฟอนเข้าใจกติกาผิดแน่เลยอ่ะ
คัน
คันไงเกาไง
เกาหลีสถานที่สำคัญในเลขข้างในเกาหลีสถานที่สำคัญในเกาหลี
เมือง
วัง
สูง
เมืองหลวงชื่อว่าอะไร
นำซาน
เมือง
เมืองหลวงชื่ออะไร
โซโซ
โซลแล้วสูงสูงเรียกว่าอะไรโซลอะไร
สูง
ตึกตึก
ถูก
อ๋อ อ่าผมเริ่มก่อนที่ไหนเนี่ยอ๋อ สิง
สิงคโปร์
โต
สิงคโปร์
มีอะไรมีอะไร
เสือ
ถูกค่ะคุณพี่เก่งมากค่ะ
เออ
คุณอิงสู้เขาค่ะ
โอ้ที่ไหนวะเนี่ย
เม
ข้ามไหม
เมไหนอะ เมกา
ที่อเมริกา a very famous place in America
ปีน
อะไรนะ
เดิน
ภูภู
ที่มีเขาที่มีเขาเรียกว่าอะไร
ฮอลลีวูดอะไร
ไม่ที่อเมริกาอีกอันนึง
เอาขอขอข้ามครับขอข้ามครับขอข้ามครับ อ่ะ
อ่ะ
ชื่อตัวเองเลยค่ะ
พี่พี่เกาะพี่พี่
ถูกค่ะ โอเค
เกม
อันนี้โบนัสนะ ห้ามพูดวิยากไป
ไม่มีใครโกงทั้งนั้นเลย
ห้ามพูดเกินสิบพยางค์แล้วจะได้โบนัส
กัน อุ้ยมันยากเหมือนกันเลยตอนแรกไม่ง่าย
อ่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ถ้าพร้อมแล้ว อ๋อไม่รู้จัก
โอ้มันยากที่ โอ้ขอเปลี่ยนได้ไหมครับไม่รู้
อ่ะพี่ปิ๊กให้เลือกเอง
อ่ะ
อ่า
ว่าอันไหนที่เราจะใบ้เขา สิบสิบพยางค์
หมดเลย
โอ้ที่ไหนเนี่ย อ่าโอเค
มันยากที่เราแหละถ้างั้นอ่ะ
เราเราไม่ไม่สามารถพูดคำนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ โอ้นี่เราเล่นกันมาเราเราเรายังไม่เข้าใจกติกาเลยนะคะตอนนี้โอเค
อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
อิน
เดีย
สัก
ทัชมาฮาล
ป่า
สัก
สัตว์เหรอ
ฮะ
สัก
สัก
สักอะไร
สัก
สักอะไร
สักกวาหวานอื่นมีหมื่นแสน สักอะไรนะ
ที่เดียวที่อินเดียอะไรวะ
ไง
ที่อินเดียมันจะมีอันหนึ่งที่แบบว่าดังมาก
ศักดิ์สิทธิ์ ไหว้
น้ำเอ้ย
ทะเลสาบทะเลสาบ ไอ้ถึงถึงแม้ว่าถือถือว่าไม่ได้ยิน คงคาแม่น้ำคงคาถูกค่ะ
โอ้สุดยอดขอบคุณมากครับที่ช่วยพวกเรา
เออ
โอเค โอเคงั้นทีมนี้ได้ไปหกข้อนะคะว่าขอบแล้วคุณนะ
อ่ะ
อ่าโอเค
โอเคพร้อมแล้วเริ่ม
เริ่ม เริ่มเลยเพื่อน ดี
ใจ
ที่
ทุก
ได้ ฮะ
คุณไม่ฟังผมอ่ะ
ดีใจ
ที่
ทุก
ตาผมทุกข์ไง
ดีใจ ดี
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมทุกคนเมื่อกี้เป็นการ
อ่ะ
เอาใหม่
ซ้อมนะคะค่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาใหม่เอาบุ๊กเริ่มมา
เทคสองเริ่ม
ขอบ
คุณ
ทุก
คน
ที่
มา
หา
พวก
เรา
ณ
ที่
แห่ง
นี้
ดี
ดูโคตรสกมากเลย
ดี
ดีใจ
ที่
ได้
เจอ
ทุก
คน
นะ
ที่
ที่ นะนะที่อะไรวะเพื่อน มันต้องนะ
นะ
นะ
เออ
ที่
นะ
แล้วฟอนก็ที่ถูกปะ
เออ
นะที่
เออ
แห่ง
นี้
และ
พวก
เรา
จะ
ได้
เจอ
กัน
อีก
ไหม
แน่สิเพื่อน
อ๋อ
มึงจะไหมทำไมเล่า
อ๋อไม่เอาใหม่
บักหานี่
จะได้เจอกันอีก
ไหม จะได้เจอกันอีกแน่
จะ แน่นอน
นะ
ที่
ครับสิ
ก็เหมือนเหมือนที่มึงพูดที่แหละ
โอเค
อ่าอ่า
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
อ่ะเอาประโยคสุดท้ายแล้วครับพี่มิ้น
โอเค
โอเค สรรหาร
อ่ะสุด
ฮะ
สุด
ท้าย
แล้ว
นะ
สุดท้ายแล้วนะ ที่ เนี่ย
สุดท้ายแล้วนะครับ
อ๋อสุดอ๋อ
เราจะลากันแล้วไง
อ๋อสุดท้ายแล้วนะครับ
พวก
เรา
สอง
คน
ขอ
ขอบ
คุณ
นะ
ครับ
ที่
มา
หา
พวก
เรา
รัก
มาก
มาก
นะ
จ๊ะ เอาแบบไม่คิดไหมเอาแบบไวๆเลย
อ่ะ เอาแบบไวๆเลย
เอาแบบไวๆเลยนะ เอาไงดี เราขอบคุณนะที่แห่งนี้ไปแล้ว
อ่า
ยินดีที่ได้เจอแล้ว
อ่า
ฝากผลงานนะ
โอเค
มาหนึ่งสองสามฝากผลงาน
ฝากผลงาน
ของ
พวก
เรา
เรื่อง เราเรียกว่าไง
เพอร์
เฟก
เพน
ไล
เนอร์
จะ
on
ปลาย
ปี
นี้
แน่
และนะ จบ ปลายนี้แน่
นอน
นอน
เจอ
กัน
ใหม่
โอ
เค
โอเค
มี
มี
อีก
เยอะแยะ
มากมาย ได้เจอทุกคนอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้ดูแน่นอนครับ Perfect สิบ Liner นะครับผมไม่ใช่แค่พวกเราฟอร์ดบุ๊กนะครับ ก็จะมีอีกมาร์คจูเนียร์แล้วก็เพิร์ธแซนต้า
อ่า
อ่าใช่ครับผมแล้วก็เจอกันแน่นอนนะครับปลายปีนี้ยังไงพวกเราทั้งสองคนก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ เจอกันอีกนะครับขอบคุณมาก